มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ ทานอาหารเที่ยงด้วยกันนะจ้า แกงฟักใส่แกงไก่บ้านค่ะ เป็นไก่เจ้าของนะคะ ไก่อยู่นาเจ้าของ กับกุ้ง กุ้งเต้น กุ้งมันนี่ค่ะ ส้มตำ ใส่หอยพร้อม มีหัวหอย แซ่บๆ เนาะ ยำดังปึ๊ดปึ๊ด แล้วก็มีผักพายกับหน่อไม้จากนาเจ้าของนะคะพี่น้อง ข้าว กินกับข้าวเจ้า เพื่อกินบ่ให้มันหนักท้องเนาะ มีข้าวเหนียวอยู่แต่ว่าบ่กิน มากินข้าวเที่ยงนำกันเนาะพี่น้อง เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ กินส้มตำด้วยกันนะคะ กุ้งนะคะ อร่อยมาก แซ่บมาก ยามนี่กุ้งเป็นประเภทแบบ กุ้งแม่น้ำ แม่น้ำสงครามบ้านเฮานี่แหละ นี่ค่ะ หอย กินหอยโชว์เลยค่ะ ผู้ใดมักกินหอยแล้ว หอยอะค่ะ หอย กินหอยโชว์ แซ่บหลาย ดังปึ๊ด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  เวลายำ เนี่ย นี่นะคะ แกงไก่บ้าน ไก่บ้านนี่ไก่บ่ได้ซื้อเด้อค่ะพี่น้อง เป็นไก่อยู่นาเจ้าของ นี่ค่ะ แกงใส่ฟัก แซ่บหลายคักๆ แซ่บ นี่ข้าวเหนียวอยู่ พ่อเพิ่นกินข้าวเจ้าเนาะ แม่เพิ่นเลยก็เลยหุงไว้ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวสองอย่าง ไม่ให้ยายกินแต่ข้าวเหนียว เอ้ย ข้าวเจ้าบ่ผิด นี่เลยค่ะ ไก่บ้านอะ รสอาหารอีสาน ส้มตำนะคะ ส้มตำเนี่ย เวลามากินกับผักพายเนี่ยค่ะ ผักพายบ้านเฮาเนี่ย ก็แซ่บมาก คำใหญ่ๆ เลยค่ะ ชอบปะ แต่อันดับแรกกินแต่ตำบักหุ่งก็พอแล้ว เพราะว่ามักแฮง กุ้งอะค่ะ ผักนี่เป็นผักปลอดสารพิษ เป็นคนที่ชอบกินผักมาก ผักบ้านๆ เฮาเหรอค่ะ พวกผักพาย ผักหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ ผักคันจองอะ บ่แม่นคันจอง ผักพายล่ะมักกิน คนมักกินชอบผัก กินผักพายมาก ถ้าผู้ใดเคยกินผักพายกับส้มตำนี่จะฮู้ว่ามันแซ่บ จะมักกินแต่ส้มตำก่อนนะคะ เพราะว่ามัก <laughs> มาเด้อ ลำแห้ง หอย ทั้งหอยทั้งกุ้งค่ะ หอยกุ้ง คำใหญ่ แซ่บมาก จบคลิปแล้วค่ะพี่น้อง